ใจแล้วก็ดูแล้วก็เกิดความประทับใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่บรรดาบุตรหลานลูกหลานแล้วก็ พี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่าในวันนี้ก็ได้มาประชุมพร้อมกันที่ วัดช้างให้หรือวัดราชบูรณะนะครับเพื่อที่จะเป็นการ ตอบแทนพระคุณเป็นการรำลึกถึงเป็นการแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวที
พอเจ๊กวีมันเหลืออยู่ เวียบมันเหลืออยู่วะ
ต่อดวงวิญญาณของสมเด็จหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดท่านอาจารย์ทิมแล้วก็ ตลอดจนอดีตท่านเจ้าอาวาสทุกๆรูปแล้วก็บรรพชนที่สร้างสมคุณงามความดี
พอให้น้ำมันนี่มั่งเลย
มาโดยตลอดนั้น ก็
บอกให้น้ำมันนี่มั่ง
การแสดงออกซึ่งความกตัญญู
บอกให้น้ำมันนี่มั่งเลยน้อง
การรู้คุณคน ทั้งท่านผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็รู้คุณมาผู้ที่ ไม่มีชีวิตแล้วแต่ว่าได้สร้างแล้วนะครับวันนี้ ก็มีทั้งผู้ชายชนทั้งที่เป็น ผู้หญิงก็เป็นจำนวนมากแล้วก็ทั้งที่เป็นผู้ชายก็มีจำนวนมากไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันนะครับบางปีนั้น พี่น้องประชาชน ท่านหญิงนั้นจะมากกว่าท่านชายแต่ปีนี้นั้นกลับเห็นว่ามีความพอ